เทพสถิต หกห้าเก้า นวัตกรรมสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชระดับโลก ใช้ได้ทั้งพืชไร่ พืชสวน ไม้ดอก ไม้ประดับ และบำรุงดินแบบ ทู อิน วัน อีกด้วย ใช้ได้กับ นาข้าว มันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด ปาล์ม ผลไม้ทุกชนิด เทพสถิต หกห้าเก้า สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติ รวมสุดยอดของสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชที่ดีที่สุดณเพลานี้ กรดฮิวมิก กรดอะมิโน กรดฟลูวิก สาหร่าย ไคโตซาน แหล่งวัตถุดิบที่ดีที่สุดนำเข้าจากต่างประเทศ ลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวของเทพสถิต เทพสถิต หกห้าเก้า ดูดซึมผ่าน ใบ ลำต้น ราก และทุกส่วนของพืชได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ช่วยปรับสภาพความเป็นกรด ด่าง แก้ดินสนิม ดินเปรี้ยว ทำให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดี ช่วยเร่งราก ดูดซึมธาตุอาหารเก่ง พืชกินปุ๋ยดีขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ย ทำให้ต้นเจริญเติบโตเร็ว ช่วยให้พืชมีใบสีเขียวสด ใบหนา ใบใหญ่สมบูรณ์ สังเคราะห์แสงดี ช่วยผสมเกสรติดดี ขั้วดอกเหนียว ไม่หลุดร่วงง่าย สู้หนาว ทนแล้งได้ดีมาก ช่วยให้พืชไม่เครียด ผนังเซลล์แข็งแรง ทนทานต่อหนอน แมลง และสปอร์เชื้อรา สร้างความต้านทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืชที่เป็นเชื้อสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคพืช ช่วยกระตุ้นการแตกกิ่ง แตกใบ ออกดอก ออกผล ช่วยเร่งความหวานและเพิ่มสีผล เพิ่มขนาดผล เพิ่มน้ำหนัก ได้รับผลผลิตมากขึ้น ระเบิดพลังการเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์ คืนความแข็งแรง และคืนความสมดุลของพืช ให้โตสุดสายพันธุ์ ให้โตสุดสายพันธุ์ เทพสถิต หกห้าเก้า ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เพิ่มเงินในกระเป๋า ช่วยให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วยให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วยให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น